o n genau da. ข่าวได้ยินกวดวาดกวนเมืองขลาดมาทางจอกเมวเนาะเต็มเตียวกับกันนะคนี้กันนะว่ากกับวนมาก็สเ็งกันทําาิงกนนะโคเขียวซื้อโคเขียวปาติมาสึงใต้เฮา ถอดโค้กเขามันอ่าปันชึกมันใส่เขาก็เนี่ยเอาโค้กเอ็นพีพีปันชึกมนัน,น,กมนใส่ใส่โคเขียวไว้กับหูกำไรว่าก็มาละลายเขาก็เนี่ยก็มาเอาโคเขาปันว่าใส่มายืดใจเขาก็บอกเจอนะเพียนการเขาที่จะเอื้อ,ก,อกับหูนะ นึ่งก็เขาดีเฮ็ดอวยเจ้ามเบิ่นตั้บางมันเขาที่เดียวว่าคือปฏิมาชุมจึนไต้หวันให้เนี่ยมาวันสองวันเนี่ยก็ช้ำดังจ่องเมียนี่ยช้ำมาเอาโคเขียวบรลม,มันใส่ช้ำมาใส่โคดึงเขียวเลี้ยงไว้กับช้ำสำหรับก้อมมาันอะไรว่าก้อมไตรช้ำหัวดังพี่น้องดังจ่อง,ง,งเมียบอลดัดมาน่ะอันนี้ติบที่กว่ามหฮูไกลเขาก็รัดมาจึงนั้น ควมตี๊ยมกับความราดกันอยู่ว่าบัในี้กันเนี่กันนิดๆกใจอันนี้เป็นลองตี๊มลองตีเนี่ยเดี๋ยวลองถามด้วยหูเป่าลองเจาะปังผ้าเจาะสู้ลมหลวงเขาจะไหนค่ะเออเตี๊ยมดีกว่านาะอ่าอันเฮ็ดอว่นเหมือนในในเขาก็หอมปองเจะจมเขานะว่าเขาอัานเฮ็ดสังตัวเมืองไตติดๆกับเอาคั่วบันว่าเฉยลำยืดไตชาไตพันไตเนไตกลางหมากอันนั้นอันในทังวัดจันทร์บ้านห่วงออมไรเฮตีเป็นเอากับเป็ดมด ผ็มึดทีอยู่ที่เช่าแต่ได้เก็บขวัญกินนี่ครับผมันไรอะไรเลยเนี่ยถเก็บก่อนแล้วก็ปลองลืบอ่ะก็ปลองลืบกัมโกกังลืบอ่ะกัมโกก้าเอาโดนปล่อยใส่ปายกัมปลองโต้ขึ้นกลายปายเออให้สาวสมเพรามีก้อมีเหียนนั่นก็ว่ามันตึกห้ามฮัทเฮ็ดนางเปืนห้าเพราะเพี้ยนป้าเดือดใจในห้านี่เขาก็ฮู้นะมันเป็นในเปตูวกำลังซ้ําอืม เอาโค้ชมาร์มานเสิร e. ์ฟเนี่ยลองห่าว่าถ้าวัดตึกกับจอยตึกอย่งเงี้ยกับจอยตึกกับจอยมานตึกเทียนเอห้าเนี่ยเขาก็ห่วงอเนี่ยเขาก็ว่านันมาน่ะเทียนเอเขาได้ดึนดึนลาบต่อยลู่าโปเพยาะเอเดพีมาจจอยมานได้เขาดิเพียวเป็นวันให้ในเขาลัดเนี่ยนะเขาเดิบเอาไว้เนี่ยเขาดิดึงเป็นเชิงเนี่ยนึกเขาว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาก็พังปันฟังไว้ก่อนนะปันฟังว่าเอเดพี พรสูรจอยมันตึกดันปรลองคำในเพะสูจอยได้เขาเดีเอาส่วยนี่นะปรลองเขาลัดไว้นะเขาปั่นความในในปรลงลัดแล้เนี่ยไอ้ดาวของจกอเขาจะในไอเอ็นปนคนอยู่ก็ลงปรลองลัดแม่เดี๋ยวนะก็บอกเขาขยุมใจในจุ้มเอพของเขาเนี่ยเขาก็ยุ่มใจกันแล้วเดี๋ยวเนี่ยคำคำใบนายเอพีพีรู้พวเขาเอพีพก็อะไรเขาลืมกันนั่นนั่อกับดูบาสีปอกกัดเจาะเมกัก็เลยเอาบนลำดึเียแต่ตับตับกินเก็บขวัญเจ้าดําตามกคนเมืองอัดต่างลัดเขา เออกุเมื่อวามเห็ดกันชัางวุนดาจือคือไตมเห็ดชังปนกุงปนเบื้องกอเก็บขวัญเก็บอย่างปันให้ไอืมกะตังพอรลองเขาก็มัดลืบอ่กำกำไข่ก็กลางลืบกลางลยก่ขาแล้วก็เนี่ยันะเหี้ยขึ้นกะหามาเนี่เอาเอาโคปั ay, like hei, ceu, นมาเนี e ่ยปันมาใส่ก็เนียเออความความไตเนี่ยมอในนู้นเขาว่านนี่อันเขาลัดมานะเป็นความมาหลายสมเสรโครู้อยู่เนี่ย อ่อเนี้ยใครใครหลักไรอ่ะดิรเล่ยดีเหมือนดังรอรอระว่าเดี๋ยวในใครรอใครโรคใครชุกชหมดอ่ะนั่งจุ่มมัยนะหูวดิเฮ็ดช่างอ่ะหัวเดเออ่าเขาดิเฮ็ดการสั่งปันเต้ด,ดิกับมหัวดิเฮ็ดโจนห้าดี๋วเป็นชึกไตห้าอืมเดี๋ยวว่าเกศเขียวเมืองไต้ก็สมเฮ็ดเอาเมืองไต้ชมาลํายื้อไต้พันไต้เฮ็ดไต้เก็บขวัญไต้เปี๊ยกินกวนไต้อออ่อนเปิ้อมาเปี๊ยกินไต้เออเดี๋ยวว่าเราเอ่าอัน อันเพียวเวท้อนหองเขาบริอุบเชิงเชงก็ส่มอยันปิติ๊กตอืมเดี๋ยวอันเกล็เขป้อนหองเดียวนาทีบุญพอดปอนหองเขาสั่มส่ทูมาปอนจานติ๊กติ๊กชมาลำตึกโคลไลติ๊กติ๊กเออเนี่ยยังอันเขาเขาปมป่องเจอลองการเมืองถึงเขาเนี่ยเคาให้การกินการทั้งอยังหนการเมืองยังหยูงน่นี่ยวัาบป้อมป้อบนบนอไก็ป้อมป้อมป่องเจองกันการวางแผนเขาเนี่ยกำกำประเฮตดปอยให้อย่างมากเลยกำออกบอกว่าเขาคว้าไม่ไดนอาลอยู่เจอหน cho bảo hoa là nó mới trên thì còn bị mở tay này còn lại là không nó giờ thiên có này nó đó hết đọc con tay hâu lấy đủ nửa được, trái trái hâu tạc con mương tay chung tâm bang bắn ở à xa trả này nên nó ở mới này hết đọc con tay hết sáng bắn con tay bắn mới này dù thắt sáng đây vì con tay có lúc và hết này เขาปกป๋องในก้นมองกตในปืนเขาอยู่ในมามีรีเปียของหาอันกวนปายนี่นะกาากแล้วก็ปยกันกลาวว่าได้นังมึงคู่มาดังมึงทำงานช่ไมก็วันห้ามเป็นห้ามเป็นวันเป็นวันกันเขลยเออว่นห้ามเป็นวันเป็นันอ่ะกากาแล้วก็วันห้ามกันนั่นอ่ะอืมมันเปิดในคัเเด้เจะว่าอําเจว่าคัชื่อคันนี่นะไอเป็นรองตีมันกว่ากันเลยห้ามกันนั้นที่อย่าไเขาไมได้เจอปายได้เขาเนี่ยนวคนอะไรบุบักแกอะไรกันนี้วันในวันในที่เชียงวานเน เออก็จะดืบขอนวียงเนี่ยไก่กาบบ้านข้าวข้าวจุ่มในวันเดียววันอะไรนี่มันดืบเป็นดืบเป็นหนังคือกวนเมืองไต้เมืองไต้เขาตด็กัดเย็นเดเลยมีคนช้ำสาวกวนเนี่ยไปในห้องตองปกบองวันนาดีการงานกวนนั้นกวนเมืองต้องเฮกังบันเขาอยากให้เขาอึบเขายาบอย่าให้ลึบเขาไปกวนเขาในพรเขาลึบคือเข้ากันลึบคือไต้ไปดีดีมันก็หีมีแหละมันก็ผ่านนี่เลยหนึ่งไปหนึ่งผ่านอ่ะอืมเปิว่าลูกใกล้ไปใกล้ผ่านใกล้งานเยี่นบินไก่เนี่ยแหละเขาบ่าเออ พสูดไกลุมปาจริงๆหรือเปนเปืนหอเพราะปืนเอาไซึกเป็นมาถอยบันถอยบันพระอก็น้ำแข็งใส่แข็งใส่ย้ำใส่ปืนเอาตัวเอาพัดเนาะเออรกฏลก็เรือไปลือไปที่มันก็มันก็เอลงเอลงไหูกวนในกลางเลยเออในน่ะกากลาเราสุมทัดสังได้หล่าลายูเคื่อวันมนสูเคนเอาบนดบกมือตฮเคล่ให้กดมือใตะเฮ็ดตาสังวันนนสูสูวันดู้้นมุกจุ่มสูดน่เนคนอ่อนคนอนูมีไปวันอ่อๆเนี่ยสูซับแรงเนี่ยมนทุกคนเมือไร อธิติเตมันสู่อัเฮ็ดสังวุนดาข้นเมืองไตเฮ็ดตะคืนไตอย่างเจือหื้อแผนการสูมีเจือหื้ออ่าต่เดียวขึ้นเมืองไตได้สูมีแผนมันว่าได้จั่ววันเหลววันนั้นไในกินเลี้ยงจุ้งแบบวันเหลววันนั้นเลยไงอ่าท่านสางดูหัววางแผนน่ะว่าทั้งสิบีชาบีตั้งนาสุดีไปอันเฮหรือออันเพียวไตเฮตเชิงเชิงกันหรอทั้งสิบีชาบีต้างหน้าอันเฮตเอาว่าดักเกียเคปีน euh, ้องเจือคือสูในอันเฮ็ดว่าเนื้อจุ้มสูใน วันวันข่าวมาเลยก็กำกับเก็บขวานตีก็กำกับเก็บก็เำกับขี้เหงกับว่าก็มาลืบกวนวันไปวันไหนก็ผ่นมันมีอยังก็มาเงียบปลองลืบก็มาเยบก็กั้งลืบบ่ไรพผมผมฮัดตวงฮัตหนึ่งฮัดตักสิงอย่างเนี้ยเปิ้ลที่ดังเขาจะคือเปิ้ลถังเล็กจะคือไตเขาเป็นน่านปานในพผมหูเยตักสิงปอดห้องปุ่นยาแบบดิ้กไตไปไตจอมผิวไตดังเขาวัดเขาก็พวกผมเกิดสางซุ่มๆทัดสางถุ่มหันนั่นตาซื่อนั่นอืม เออสุดีเฮ็ดเออจ้แน่สุดีเฮ็ดให้เบินหันเออเฮ็ดในก้นมือไตเลยอุ่นใจเออว่าปวดหาวหอมในก้อนมันก็มีอยู่เอ๊ะชิ้นเขาก้อนมันก็เหนี่ยมจะว่ากาตังด่านเก็บกัดเก็บขวัญจริงจริงไว้เออกระมาไก่ว่ากระมามัวนี่เฮ็ดในก้นมันก้นมือชิ้หมอให้เขาหน้าส่วนเท็ดดี้เขาจะเฮ็ดให้เบินหันว่าเออในก้นชิ้นไตเขาอยู่กันในเอ๊ะคนเมือไตกันในอะไรละไรหัวสังอะไม่เจอสังเอ๊มีเผื่อมาเนี่ยหันชิ้นในเออเบิ่นไดเรียนหามเลยเนี่ยหันชิ้นมาวันลยไปอ่ะเออโคเขียวกับเราไปอ

và để luôn nắn mắn thương và chúng khác